สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บ้านสวนชายทุ่งชมดอย เราไปร่วมทำบุญปล่อยปลาลงแม่น้ำลี้นะครับ เป็นกิจกรรมของโรงเรียนบ้านสันปูเลยนะครับตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งครับ และขออนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมปล่อยปลาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.